สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ผมเป็นครั้งแรกนะครับมาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมีเกม The Eye มาเล่นให้ดูเป็นครั้งแรกนะครับ ผมใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เราไปดูข้างในกันว่าวันนี้ผมจะไปเล่นยังไง จะเป็นยังไงบ้างครับผม ไปกันเลย และตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผม มันมีแสง เปิดเผยเขาว่าเปิดได้ ชื่อคนลึกลับมาก เราก็เปิดตู้ นี่ครับผม แต่ว่ารู้สึก ว่าเราจะต้องเก็บถุงให้ครบ20ถุง มีเสียงอยู่ข้างนอกด้วย มีไอ เดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อน เอาเข้าสิ โอเค ได้แผนที่มาด้วย ตอนนี้เราได้แผนที่ครับผม มีไอเดี๋ยว เก็บมาก่อนครับ ได้เรื่อย แล้วมันไปทำ ไปใช้กับอะไรอ่ะ นี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยไม่ได้เล่นมานาน มาแล้วครับ แบบนี้มาแน่นอน 100% ที่ถ้าทะลุห้องมาได้นี่ขี้โกงมากเลย เพื่อความมั่นใจผมจะตรวจสอบดู ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง มีรหัสมีรูปโลกที่หมุนได้แล้วก็เปิดนี้ แล้วก็นี่ มันมาอีกแล้วครับผมมันมาอีกแล้ว มีไอเอ้ยนี่ไอ จุดดวงตาไปแล้ว ตอนนี้ มันอยู่ห้องด้านล่าง แต่ว่าเราจะต้องเก็บถุง เราต้องเก็บถุงแต่ว่ามีกล่องอะไรด้วย ขอดูกล่องหน่อย รู้สึกมันจะมาชั้นนี้บ่อยมากเลย ไปชั้นบนแล้ว ชั้นบนแบบนี้เราก็ ไปเลยครับผม เข้าห้องนี้ก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ โหขึ้นสัญลักษณ์วิ่งเลย ไม่นะ ไม่นะจ๊ะ ไม่เอาไม่เอาไม่หลอกกันไม่หลอกกัน ไม่หลอกกัน ไม่หลอกกัน นี่เสียขวัญมากเลยเนี่ย นะ ประตูด้านหน้าเราอุ้ยมันมาแล้วเต็มเลย เห็นเต็มเต็ม เห็นเต็ม เมื่อกี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็น แต่เราก็ขึ้นไปด้านบน มันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งสิครับผม วิ่งสิ โอ้ เราวิ่งไวมาก เราเก็บได้เพียง6ชิ้นเอง นี่เราจะทำอะไรได้ไหมเนี่ยวันนี้ ฮะ รู้สึกกระสือจะตามหลอกหลอนมากเลย และนี่คือกระดาษรายงานที่แปะไว้โดยไม่รู้จะแปะทำไมกระดาษเปล่าเนี่ย อุ้ย มีเสียงโทรศัพท์ด้วย ตอนนี้มันอยู่ด้านล่าง ซึ่งเราต้องค้นหา เรามาอยู่ในห้องน้ำ ซึ่ง ชักโครกมีอันนึง ตอนนี้ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรครับผม เรามาอยู่อีกห้องนึงครับผม แต่ว่า โอ้ได้ ครบยัง มาหรือยังเนี่ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ได้ยินเสียง ตอนนี้เราไม่อยากห้าวกับมันเท่าไหร่ เพราะว่า เนี่ย เราเพิ่งได้8เอง เราเพิ่งได้8เอง ไปได้ยังหนอ ตอนนี้มันอยู่ข้างดินแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปโดนฟ้าผ่าอีกต่างหาก ตอนนี้เรากำลังไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเขาเปิดก่อน โอ้มีพอดีเลย นี่เดี๋ยวเราสามารถเข้าห้องนี้ได้ ห้องนี้ดีกว่า ด้านบนมีอะไรนะเนาะ มีตาครับ มีถุง มันบอกว่าหายใจไม่ออก เดี๋ยว มันกำลังมาทางนี้ มันกำลังมาทางนี้ ซึ่งเราจะไปห้องนี้ ห้องที่ มีเทียน เราเจอ 15 อันแล้วครับผม เทียนนี้นะครับ เราไม่สามารถ ที่จะดับมันได้ครับผม ซึ่งเราสามารถเปิดห้องนี้ได้เลย เข้ามาแล้ว ตรงนี้คือรูปภาพ มีพ่อ มีลูกสาว มีแม่แล้วก็มีลูกชายครับ แต่ว่าเราจะ ไปที่ไหนเนี่ย แล้วเราจะวับไปไหนไม่รู้นะครับ แต่เราลองไปดู ฟืบ กลับมาห้องนี้ ตอนนี้เราจะต้องไปดูแล้วครับผม เราจะต้องออกไปดูว่ามัน ด้านล่างครับ เราอยู่ด้านบน เราจะต้อง ไปทางนี้ครับ เราจะต้องไปทางนี้ แล้วเก็บมา เก็บหน่อย ไม่ได้ เก็บหน่อยครับผม ขอเก็บหน่อย ไม่นะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว ผมไม่รู้กูจะไปทางไหนเนี่ย ไม่รู้ผมจะไปทางไหน แต่ว่าผมจะ ไปอย่างไว โอลี่2อันเอง วิ่งไปไหนอะ มันบอกให้วิ่ง มันบอกให้วิ่ง วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน ขอห้องนี้แล้วกัน โอลี่2อันเอง ตอนนี้เราสึกเหลืออีก2อัน โอ้ไม่อยากตายอ่ะ ทำไงอ่ะ ผีบอก มันขโมย ผีบอกขโมยเงินไปตั้ง18ถุง ขออีกหน่อย2ถุงนา ไม่หลอกกันนะ ไม่หลอกกัน ตอนนี้ครับผมเราเก็บมาได้19อันแล้วครับผม เราก็อยู่ในห้องนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะหลบมาทำไมในห้องนี้นะครับผม แต่ว่า เห็นไหม เราได้19อันแล้ว แล้วทำไมห้องนี้มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะ โอ้เป็นห้องว่างเปล่า ไม่นะ มีเสียงด้านนอก โอ้มันอยู่ชั้น เมื่อกี้มันอยู่ชั้นที่เรานี่แหละครับผม แต่ว่า โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก ทุกคนครับผมวันนี้ ตอนนี้ครับผม ไม่ใช่วันนี้สิ ตอนนี้ผมได้รวบรวมครบแล้วครับผม เขาบอกว่าหาทางออก แล้วตอนนี้ผีกระสือก็ดูมาจีห้องหน้าห้องเราด้วย มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ ตัดให้ดูนะครับ เพราะว่า ลืมถ่ายมา พอดีเล่นเงียบๆไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าเราหาทางออกได้แล้ว เราหาทางออกได้แล้ว เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปหาทางออกนะครับ เราดูสำรวจ กันก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยใจสั่นหมดเลยเนี่ย <coughs> ใจสั่นใจสั่นหมดเลย ออกครับ เรียบร้อยนะครับผม เราออกได้แล้วครับผม ก็ เฮ้ยใจสั่น ใจสั่นหวาดเสียวมากเลย เล่นสนุกไหม เดี๋ยวเรา ค่อยให้คะแนนทีหลังแล้วกันนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราจะใช้เวลาแค่13 32 13 นาทีกับ13 2 32 วินะครับผม แล้วก็มีผู้ผีกระสือที่มาส่ง เรากลับบ้านด้วย